สวัสดีค่ะ วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดโกรกกราก จังหวัดสมุทร สมุทรสาครเด้เนาะ <laughs> สมุทรสาครเราจะไปรำถวายกันค่ะ ทำไมไม่ใส่รองเท้า
รองเท้าอยู่ฝั่งนี้ ยาวออกมาคนละฝั่ง
<laughs> ยังคนละฟัง ตอนนี้พระเอกนางเอกเขาเตรียมพร้อมแล้ว เยอะแยะเลย เบิ่ง
มาไปทันแล้วไง
<laughs> ตอนนี้เรารอสมาชิกของเราไอ้มันครบไอ้มันพร้อมแล้วก็สิไปรำถวายกันค่ะพี่น้อง พระเอกใหม่เขากับไปน้ำกัน งานรำถวายเขาต้องมาหนึ่ง <laughs>
สิลูก
เอ้ยระวังระวังระวัง เออ นี่เด้พระเอกนางเอกเขาพร้อมแล้ว ไอ้ตั้มน้องปามี่พระเอกอานน้องคณิง ไอ้โมดไอ้ตาย มาครบหมดเลยจ้า ทั้งพี่ พร้อมนะคะทุกคน คืนนี้มาให้กำลังใจหน่อยนะคะ อยู่หน้าเวที วันนี้ชมฟรีแต่ว่ามาร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยนะคะทุกคน เจอกันเนอร์